รักเขาชอบเขา อยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 121 ห้อง คุณชายหวง ฝ่าบาทจะให้หม่อมฉันนวดไหล่ให้นาง หม่อมฉันเป็นพระสนมกุ้ย ไม่เต็มใจ ถ้าไม่เต็มใจ ก็กลับไปซะ ข้าไม่ต้องการคนไร้ประโยชน์ เฟิงเซียวเจ้า แปลกจังตั้งแต่ออกมาจากวังเฟิงเซียวก็คอยใช้อำนาจ บีบคั้นยุ่นเอ๋อ เขามีเหตุผลอะไรกันแน่ แม่นางยุ่นตอนนี้ไม่ใช่เวลามาอวดฐานะของตัวเองนะ เจ้ารีบไปจะดีกว่า ใช่คุณชายหวงออกคำสั่งแล้ว ถ้าคุณหนูหยุนเหมียน เจ็บป่วยจากการเหนื่อยล้าขึ้นมา เจ้าจะรับผิดชอบได้ไหมล่ะ สารเลว สาวใช้พวกนี้กล้าดียังไงมาเยาะเย้ยข้า ฮ่องเต้ก็เหมือนกัน ข้าคือพระสนมกุ้ยผินยุ่นผู้สง่างาม แต่กลับทำเหมือนกับข้าเป็นสาวใช้แถมยังสั่งให้ข้าไปนวดหยุนเหมียนในที่สาธารณะอีก เดี๋ยวนะ นวดนี่เหรอ ก่อนหน้านี้ข้าไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้หยุนเหมียนเลยนี่นา ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีของข้าไม่ใช่หรือไง เพียงแค่ข้าอาศัยการนวด แปะยันกู้ตู้บนตัวของนางก็จะสามารถกำจัดนางได้โดยไม่มีใครรู้ คุณชาย ในเมื่อแม่นางยุ่นไม่เต็มใจงั้นข้าทำแทนดีไหมเพคะ ข้าจะทำให้ข้าเอง หยุนเหมียน เจ้าปวดแขนใช่ไหมะ ฮะ ดูจากนิสัยของยุ่นเอ๋อแล้ว จะยอมง่ายๆเช่นนี้ได้อย่างไร ในเมื่อห้องแต่คุณชายพูดออกมาแล้ว ข้าก็จะนวดให้เจ้าละกัน วางใจได้ ข้าจะทำให้เจ้ารู้สึกสบาย ยุ่นเอ๋อเจ้า สวรรค์ช่างเอาใจใส่ข้าจริงๆ ขอแค่ข้าแปะยันกู้ตู้บนตัวหยุนเหมียนได้ นางก็จะต้องตายอย่างอนาถแน่นอน ไม่สิ ทำไมบนตัวยุ่นเอ๋อถึงไม่มีกลิ่นอายที่น่ารังเกียจเช่นนี้ ช่างเถอะ อะไรนะเฟิงเซียว ฮะคุณชาย จะทำอะไร ท่านสั่งให้ข้านวดหยุนเหมียนไม่ใช่หรือไง ข้ารู้สึกผิดแล้ว ข้าคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว ไม่ควรให้คนอื่นมานวดให้หยุนเหมียน ข้าทำเองจะดีกว่า อะไรนะคุณชาย แต่ ทำไม หรือว่าเจ้าอยากนวดให้หยุนเหมียนมาก เปล่า เปล่านะเพคะ เปล่านะ จะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไร ข้าแค่ทำตามคำสั่งของคุณชายเท่านั้น ฮะ แบบนี้สิ ถึงจะดี ไปป่าน คุณชาย พาเหล่าสาวใช้ไปที่โรงเตี๊ยมก่อน ข้าจะพาหยุนเหมียนไปเดินรอบๆ พรุ่งนี้ค่อยไปที่ภูเขาหยุนชาน ฮะ ขอรับ ยี่ให้ตายสิอีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียว ข้าก็จะสามารถแปะยันกู้ตู้บนตัว นางสารเลวหยุนเหมียนได้แล้วอยู่แท้ๆ ทำไมฮ่องเต้ถึงหยุดข้า เขารู้อะไรงั้นเหรอ ไม่มีทาง เขาไม่น่าจะเจอยันกู้ตู้ของข้า
ยุ่นเอ๋อจ๋า คิดว่าเฟิ่งเซียวเนี่ยจะให้ใครก็ไม่รู้ที่เขาไม่ไว้ใจเนี่ย มาแตะต้องสุดที่รักอย่างหยุนเหมียนของเขาได้เหรอ เขามีสมอง เขาเป็นพระเอกที่ฉลาด เขาไม่มีทางให้แกแตะต้องคนที่เขารักหรอกอย่าหวังจะได้ติดยันกู้ตู้เลย ถึงติดยันกู้ตู้ไป นางเอกก็ไม่เป็นไรอยู่ดีเพราะนางเอกเป็นเทพธิดายังไงล่ะจ๊ะ หืมฝันไปเถอะ มนุษย์ธรรมดาอย่างแก ไม่มีวันที่จะทำร้ายหยุนเหมียนผู้เป็นเทพธิดาได้หรอก